สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิปช่องที่รวบรวมเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆรีวิวเด็ดๆและข่าวสารยานยนต์ทั่วประเทศไทยสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถสปอร์ตสกูตเตอร์ดีไซน์ล้ำจากค่าย GPX กับรุ่นที่มีชื่อว่า GPX Drone 150 ซึ่งเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาร่วมกับซิมจากไต้หวันมีการออกแบบที่โดดเด่นและมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย GPX Drone 150 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 149.6 cc แบบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำขับเคลื่อนด้วยสายพาน V-belt ซึ่งทำให้การเร่งเครื่องนุ่มนวลและเงียบกว่าเดิม ตัวรถสามารถทำความเร็วต้นได้ดี เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ Full LED รอบคันพร้อมไฟ DRL ด้านหน้าให้ความรู้สึกทันสมัยมีระบบ smart key ที่ช่วยให้การสตาร์ทเครื่องง่ายขึ้นโดยไม่ต้องใช้กุญแจ หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัล LCD แสดงข้อมูลครบครันไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางน้ำมันและไฟเตือนต่างๆดีไซน์ของตัวรถมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวพร้อมด้วย fairing ที่ดูลงตัวกับไฟหน้าดีไซน์แหลมคม เบาะนั่งนุ่มนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน ล้อแม็กขนาด 14 นิ้วทั้งหน้าและหลังทำให้รถทรงตัวดีแม้ขับด้วยความเร็ว ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่สามารถปรับระดับได้ ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมคาลิเปอร์ ส่วนเบรกหลังเป็นดรัมเบรกโดยรุ่นล่าสุดของ GPX Drone 150 มีการอัปเกรดฟังก์ชันการใช้งานให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันยิ่งขึ้น เช่นกล่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบาย พร้อมช่องชาร์จ USB สำหรับอุปกรณ์พกพา GPX Drone 150 มีให้เลือกหลายสีเช่นดำด้านแดงเทาและขาวให้ความรู้สึกพรีเมียมในราคาที่เอื้อมถึง โดยราคาจำหน่ายของ GPX Drone 150 เริ่มต้นที่ประมาณ 65,900 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับฟีเจอร์และดีไซน์ที่ได้ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถออโตเมติกที่มีดีไซน์ทันสมัย เครื่องแรงและมีราคาจับต้องได้ และถ้าหากใครกำลังลังเลว่า GPX Drone 150 เหมาะกับตัวเองหรือไม่แนะนำให้ไปลองสัมผัสตัวจริงที่โชว์รูมใกล้บ้านคุณ รับรองว่าจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไทยออโต้วิปของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ